วันนี้จะมา พี วี พี ใน Blox Fruits นะครับ ซึ่งการแต่งตัวของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็น character ของตัวนี้ไปนะครับนะ มีกล้ามนะครับ แล้วก็ชุดชุดของผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นอะไรเนี่ยยูจิโร่ฮันมาอะไรสักอย่างนะครับนะ ก็เป็นกล้ามนะครับก็ใส่ไปเลยกางเกงนะผมใช้ของ Thanos นะครับผมนะผมจะเป็น Thanos นะครับวันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะ แล้วก็ส่วนหลังนะผมก็จะใส่ดาบของ Thanos ไปนะครับ ใบหน้าก็จะแบบอ่าเอาเข้มๆหน่อยนะครับนะ ส่วนเรื่องที่พลาดไม่ได้เลยก็คือสีนะครับผมนะผิวของ Thanos เป็นสีม่วงนะครับนะเราก็ต้องเลือกสีที่เป็นสีม่วงนะครับนี่ตอนนี้ผมก็เป็น Thanos เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปลุยในโลกของ Blox Fruits กันเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลกหนึ่งนะครับนะผมก็จะ ไปเปิดคนนู้นเลยนะ เหมือนเขาจะใช้ผลแมกมานะครับผมนะผมได้ยินเสียงมาจากระยะไกลนะครับนะผมก็จะเป็น Thanos ใช้ผลประตูไป พี วี พี เลยแล้วกันอ่ะ มาปุ๊บผมก็จะแบบลักลอบเข้าโจมตีอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมัดมังกร แล้วก็ ulti นะครับปึ๊บโอ้โหเขาแรงเขาแรง ไงต่อดีครับเขาอยู่ไหนเนี่ยอยู่นู่นนะ ผมก็จะแบบตามเขานะครับ ไม่ให้หนีไปไหน ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมนะ ก็แบบนี้นะ ก็เล่นขี้โกงอย่างนี้นะครับ มาปุ๊บไปปั๊บมันเป็นของเกมอยู่นะครับนะ อย่าดราม่านะครับผมนะมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมอยู่แล้วครับ คือเขาไม่มีกฎออกมาว่าห้ามโจมตีผู้เล่นก่อนนะครับ ต้องขอก่อนมัน คือผมผมว่ามันไม่ใช่นะครับนะ คือเกมมันมันมันมีให้เล่นตามฟรีสไตล์เราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับ ก็ค่าล่าค่าหัวไปตอนนี้ผมก็อยู่ที่สามล้านแปดแล้วนะครับ ผมก็จะไปสี่ล้านให้ได้นะครับ ก็ติดตาม part หน้านะครับ ผมก็จะไป พี วี พี ต่อเล่นแบบ part หน้าจะเป็นแบบ พี วี พี ไปเลยก็ได้แบบต่อสู้กันไปเลยนะ ไม่หลอยอย่างนี้ อันนี้ก็มาให้ดูว่าผลประตูเวลาผมใช้เนี่ยผมใช้แบบนี้นะ ค่าหัวผมเลยขึ้นเพราะแบบเนี้ย